ท่านผู้ชมคะพี่ปูก็จะมาชวนท่านผู้ชมทำโมจินะคะโมจิสไตล์ไทยนะคะแล้วก็ปนญี่ปุ่นนิดนะคะใช้วัตถุดิบเขาเล็กๆน้อยๆนะคะก็ว่ากันไปนะคะเวลาไปไหนไม่ได้ในช่วงโควิดระบาดเนี่ยมีอะไรก็ทำกินไปนะคะมันกรอบนะคะเนี่ยนะคะพี่ปูบอกเลยนะ ไปช่วยกันทำค่ะ การทำคลิปแต่ละครั้งเนี่ยพี่ปูบอกได้เลยนะคะว่าบางคลิปเนี่ยพี่ปูตัดสินใจที่จะทำแล้วก็พี่ปูก็ทำเลยเพราะฉะนั้นพี่ปูจะประสบปัญหามากมายนะคะ แต่พี่ปูก็จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะให้คลิปนั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ
ปัญหาของพี่ปูวันนี้คือการที่พี่ปูหุงข้าวแฉะเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นพี่ปูจึงต้องใช้น้ำมันนะคะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาเยอะมากนะคะแต่ว่ามันก็เหมาะกับเมนูนะเพราะว่าพี่ปูจะทำเมนูโมจิทอดนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกินกับปูบายกฤษณานะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะไปชมคลิปดีๆเลยนะคะว่าวันนี้พี่ปูจะชวนทำเมนูอะไรนะคะ
นี่คือข้าวเหนียวบ้านๆนะคะที่พี่ปูมีติดบ้านอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะคะก็คือเป็นข้าวเหนียวใหม่นะคะ ข้าวเหนียวไทยเรานี่แหละค่ะ ส่วนนี้ก็คือข้าวญี่ปุ่นนะคะ พี่ปูจะใช้ทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะไปดูสิคะ พี่ปูเนี่ยนะคะใส่ข้าวเหนียวนะคะแบบบ้านๆของเราเนี่ยนะคะไป1ถ้วยตวงแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่ข้าวญี่ปุ่นไปถ้วยครึ่งค่ะ เดี๋ยวพี่ปูจะหุงข้าวนะคะสาวแค่ครั้งเดียวพอค่ะชอบยางเยอะๆนะคะ
พี่ปูก็ซาวข้าวแล้วก็กะน้ำเหมือนการหุงข้าวทั่วๆไปนะคะ
เอาแล้วนะคะข้าวพี่ปูสุกแล้วนะคะในสภาพแบบนี้นะคะพี่ปูเคยทำคลิป การทำต๊อกโบกีไปแล้วนะคะอันนั้นพี่ปูใช้ข้าวเหนียวเลยนะคะข้าวเหนียวล้วนๆนะคะเพราะฉะนั้นใครไม่มีข้าวญี่ปุ่นก็ลองใช้ข้าวเหนียวล้วนๆดูนะ
นี่นะคะพี่ปูมีเครื่องนวดที่เป็นเครื่องนวดพี่หมีนะคะเป็นตัวช่วย สมัยก่อนที่พี่ปูทำคลิปนะคะก็เป็นเครื่องปั่นธรรมดานะคะเดี๋ยวใครสนใจก็ลองไปดูคลิปเก่าๆพี่ปูได้นะคะ อันนี้พี่ปูว่ามันน่าจะทำวิธีนี้ได้แล้วเครื่องนวดนะเหมาะสมมากนะคะพี่ปูก็ไปต่อสิคะ
ง่ายไหมคะง่ายไหมคะท่านผู้ชม พี่ปูจะใส่เกลือไป1ช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำมันพืชนะคะพี่ปูจะใส่ไป2ช้อนโต๊ะนะ เราจะเริ่มนวดเขาสัก15นาทีก่อนในขั้นตอนแรกนะคะรอไปค่ะ พี่ปูเปิดให้ไอเขาข้าวออกก่อนดีกว่า
ท่านผู้ชมสังเกตไหมคะว่าเนื้อแป้งของพี่ปูยังมีเม็ดข้าวเล็กๆนะคะอยู่นะคะหลังจากที่พี่ปูนวดครบไป15นาทีเดี๋ยวพี่ปูจะนวดต่อกันแล้วกันนะคะแล้วก็แป้งวันนี้นะคะค่อนข้างแฉะไปนิดสารภาพนะคะเดี๋ยวไปแก้ไขนะคะ ไปตายเอาดาบหน้าค่ะมันจะไปยากอะไรล่ะคะ เราก็ใส่แป้งมันลงไปคั่วให้สุกนะคะใช้ไฟอ่อนนี่แหละเตรียมทำเป็นแป้งนวลนะ พี่ปูจะโรยแป้งนวลลงไปนะคะ หลังจากโรยแป้งนวลแล้วนะคะท่านผู้ชมแป้งพี่ปูจะมีความเขาเรียกว่า ค่อนข้างเละนะ พี่ปูก็จะใส่เติมน้ำมันไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าเขาจะเริ่มไม่ติดมือพี่ปูนะ นี่ถ้าใช้มือนะเสด็จเลยนะคะจะบอกให้นะคะติดเหนียวหนุบหนับนะคะ จริงๆการทำอาหารทุกครั้งนะพี่ปูบอกเลยมันก็มีปัญหานะคะพี่ปูก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปนะคะ ในระหว่างที่ผัดจนมันติดมากแล้วก็เหนียวเนี่ยนะคะพี่ปูก็จะเติมน้ำมันตลอดเพราะฉะนั้นพี่ปูจะใช้น้ำมันเปลืองนิดนึงนะคะ ใส่อีกเลยก็แล้วกัน โมจิของพี่ปูนะพี่ปูบอกได้เลยนะคะว่าเปลืองน้ำมันพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นพี่ปูก็จะใส่ถาดเก็บไว้ให้ลูกนะคะเพื่อความสะดวกนะคะคือเราอยากกินตอนไหนเราก็ทอดตอนนั้นนะคะจะได้ไม่ต้องมากินของเย็นๆไม่อร่อยนะคะ มือพี่ปูนะจุ่มน้ำมันอยู่ตลอดเวลานะคะท่านผู้ชมพี่ปูก็จะเอาเรียกว่าปั้นเป็นก้อนๆอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะในขนาดเท่าๆกันนะคะ เราจะไปแช่ในน้ำมันนะคะเหมือนการทำแป้งโรตีนะคะ พี่ปูว่ารสชาติเนี่ยนะคะก็คือ ดีต่อใจนะคะดีกว่าใช้แป้งสำเร็จรูปเยอะลองดูกันละกันพี่ปูว่าอร่อยดีนะปูทำแป้งโมจิไว้ส่วนแล้วเราจะเก็บแป้งใส่ตู้เย็นไว้แบบนี้อีกส่วนหนึ่งนะคะ
ส่วนเมนูนี้นะคะที่เราทำแป้งเสร็จแล้วเราก็มาทอดกันเลยดีกว่าค่ะ
เราก็ทอดให้เหลืองนะคะท่านผู้ชมสังเกตแล้วบางทีก็อาจจะคล้ายๆข้าวจี่บ้านเรานะท่านผู้ชมว่าไหม เหลืองในระดับที่พี่ปูพอใจแล้วเดี๋ยวพี่ปูเอาขึ้นเลยก็แล้วกัน ทุบเม็ดมะม่วงหิมพานต์ให้ละเอียดหน่อยนะคะทำแบบง่ายๆนะคะเดี๋ยวเราไปทำซอสกันเลยค่ะ ต่อเลยนะคะพี่ปูใส่โชยุลงไปเลย น้ำตาลทรายค่ะ ในระหว่างนี้ท่านผู้ชมดับแก๊สได้นะคะว่าเพราะว่าพี่ปูเนี่ยทำน้อยนะคะไม่ได้เยอะนะคะทำแค่4ชิ้นนะคะเด็กๆยังไม่ตื่นทำให้ดูวิธีการเฉยๆนะ ลูกอยากกินอะไรก็ต้องได้กินสิคะ โมจิง่ายๆในแบบฉบับของพี่ปูนะคะใหม่สดเสมอนะคะ เราก็โรยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปนะคะไม่ยากใช่ไหมล่ะคะท่านผู้ชมเป็นไงคะฝีมือพี่ปูพี่ปูทำแบบง่ายๆนะคะปัญหาก็เยอะแยะมากมายแก้ไปค่ะจนกว่าจะได้กินนะคะปิดคลิปง่ายๆกันเลยดีกว่าว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ